สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์สหสัมพันธ์นะครับ ด้วยโปรแกรม Excel นะครับ สำหรับตัวอย่างที่จะมา ทดลองนะครับในการวิเคราะห์ หาค่า Pearson correlation coefficient ก็คือนะครับชั่วโมงการทำงานกับคะแนนสอบนะครับ จากนักเรียนทั้งหมด 10 คนนะครับ โดย x เป็นชั่วโมงการทำงาน และ y เป็นคะแนนสอบนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่ ทำการรวบรวมมานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องหาผลรวมของ x ก่อนนะครับ มาที่ B17 นะครับ ใช้ AutoSum นะครับ คลิกเลือกไปนะครับ AutoSum เป็นการรวมผลรวมตั้งแต่ B7 ไปจนถึง B16 นะครับ ถูกต้องนะครับ Enter ได้ครับ สูตรนี้เราสามารถคัดลอกสูตรไปใช้ใน คอลัมน์ C ได้นะครับ ก็คือได้ผลรวมก็คือ 799 นะครับ ทีนี้เราต้องการค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ หรือ Standard Deviation นะครับ มาที่ B18 นะครับ เราไปที่ Formula นะครับ หลังจากเลือกที่ B18 แล้วเราก็จะไปที่ Formula นะครับ เลือกนะครับ สถิตินะครับ ถ้าไม่มีก็อาจจะมานะครับ ใช้ more function นะครับ สถิตินะครับ standard SD นะครับ standard deviation นะครับ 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 เป็นการประมาณค่า standard deviation นะครับ เอาละทีนี้เราก็ ตอบตกลงครับ เลือกข้อมูลนะครับ ตั้งแต่ B7 ไปจนถึง B16 ครับ Enter ครับ ตอบ จากนั้นเราก็คัดลอกสูตรมาใช้กับ คอลัมน์ C ได้นะครับ นี่เราก็ถือว่าเราได้ standard deviation ของ x และ standard deviation ของ y นะครับ ที่มาดูที่ค่า x y นะครับ ไปที่ D7 นะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ คลิกเลือก B7 คูณกับ C7 นะครับ Enter ครับ จากนั้นก็เลือกที่ D7 ทำการคัดลอกสูตรลงมาจนถึง D16 นะครับ เราก็จะได้ ค่าผลคูณ x y นะครับ จากนั้นก็อาจจะจัด กึ่งกลางนะครับ แล้วก็ทำการคัดลอกสูตรจากผลรวมของ y เป็นผลรวม xy นะครับ เนื่องจากเป็นหลักพันนะครับ เราก็ใส่ สัญลักษณ์ นะครับ เพื่อช่วยให้จำง่ายนะครับ ทีนี้ เราก็ได้ข้อมูลพร้อมที่จะคำนวณ นะครับค่า Pearson correlation coefficient แล้วนะครับ เรามาที่เริ่มต้นการค่าคำนวณครับ การคำนวณนะครับของ Excel กับสูตรนะครับ เนี้ยจะต้องมีความแตกต่างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเวลาพิมพ์สูตรใน Excel นะครับ จะต้อง พิมพ์เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์บางอย่าง เพื่อจะ ให้ถูกต้องตามสูตรที่ ได้ แสดงไว้นี้นะครับ แต่เวลาพิมพ์สูตรของ Excel ก็จะใช้ ความแตกต่างเล็กน้อยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะใช้ Excel ในการคำนวณก็ต้อง ทำตามเงื่อนไขของ Excel นะครับ ทีนี้เงื่อนไข Excel อย่างแรกก็คือการพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็วงเล็บเปิดครับ1นะครับ1หารด้วยนะครับ อันนี้ต้องเป็นวงเล็บเปิดนะครับ n ลบ1นะครับเว้น วงเล็บเปิดครับ n ก็คือ 10 นะครับ n ก็คือ 10 พิมพ์ 10 ลบด้วย 1 ครับ แล้วก็วงเล็บปิดครับ วงเล็บปิดอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้นะครับ ระหว่างวงเล็บนี้กับวงเล็บนี้นะครับ ใน Excel ต้องการเครื่องหมายคูณนะครับ เราต้องพิมพ์เครื่องหมายคูณก่อนนะครับ แล้วก็เป็นวงเล็บเปิดครับ ผลรวม x y นะครับก็คือ d 17นะครับ ลบด้วยนะครับ เราต้องการวงเล็บเปิด 2 อันนะครับ วงเล็บเปิด ผลรวมของ x ก็คือนะครับ 48 นะครับ ก็คือ b 17นะครับ คูณด้วยนะครับ ผลรวมของ y ก็คือ c 17นะครับ วงเล็บปิดครับ จากนั้นก็พิมพ์เครื่องหมายหารนะครับ หารด้วย 10 ครับ วงเล็บปิด นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เราจะได้ส่วนบนนะครับ แล้วก็ enter ครับ ส่วนบนได้ 21.99 21 20.97 นะครับ มาดูส่วนล่างซึ่งเป็นผลคูณของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับครับ คลิกเลือก ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของ x คูณกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของ y นะครับ จากนั้นก็เท่ากับครับ แล้วก็ เอา 2 ค่ามาหารกันนะครับ ก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับคลิกเลือก G6 หารด้วย G7 นะครับ Enter ครับ นี่คือ ค่า Pearson correlation coefficient นะครับ ซึ่งคำนวณด้วยมือผ่านโปรแกรม Excel นะครับ แต่สำหรับโปรแกรม Excel เองนะครับ ก็มีฟังก์ชันนะครับ ที่ช่วยเราในการคำนวณหาค่า correlation coefficient นะครับ ซึ่งเรามาทดลองดูนะครับ ซึ่งผมจะใช้ช่องนี้นะครับ G11 เป็น ตัวที่ใช้ฟังก์ชันของ Excel คำนวณหา correlation coefficient ให้นะครับ เราจะพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับก่อนครับ จากนั้นก็ไปที่ formula ครับ เลือก ฟังก์ชันนะครับ more function เราต้องการฟังก์ชันใน statistics นะครับ ก็คือสถิตินะครับ เราต้องการ correlation นะครับ ต้องไปหาตัว C ครับ correlation นะครับ C O R R E L นะครับ correlation coefficient นะครับ between two data set เราเลือกฟังก์ชันถูกแล้วก็โอเคครับ เขากำหนดให้เราต้องใช้ข้อมูล 2 เซตนะครับ เซตแรกเราเลือกตั้งแต่ B7 นะครับ ลากไปจนถึง B16 นะครับ ปล่อยนะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลชุดที่2ครับ เลือกตั้งแต่ C7 ไปจนถึง C16 นะครับเราได้ข้อมูลแล้วก็ตอบโอเคครับ จะเห็นว่าค่าที่คำนวณได้นะครับ ระหว่างนะครับที่เราคำนวณด้วยมือนะครับ กับค่าที่คำนวณด้วย ฟังก์ชันของ Excel นะครับเท่ากันนะครับ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับ เรานะครับต้องการจะ ใช้วิธีการใดนะครับ ถ้าต้องการฝึกนะครับความเข้าใจก็อาจจะเป็นต้องใช้การคำนวณด้วยมือนะครับ ผ่านโปรแกรม Excel นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการความรวดเร็วก็อาจจะใช้โปรแกรม Excel นะครับ ในการคำนวณหาค่า Pearson correlation coefficient ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งให้ผลค่า ของค่า R เท่ากันนะครับ จากนั้นเราก็มาดูนะครับ ค่า R ที่ได้นะครับเป็น 0.843 นะครับ degree of freedom เท่ากับ 8 นะครับ ค่าที่คำนวณได้นะครับจะสูงกว่าค่าในตารางนะครับ ค่าที่คำนวณได้สูงกว่าค่าในตาราง ดังนั้นเราจึงปฏิเสธสมมติฐานหลักนะครับ แล้วก็ยอมรับว่านะครับหรือสรุปได้ว่านะครับชั่วโมงการทำงานมีความสัมพันธ์กับคะแนนสอบนะครับ สำหรับท่านที่นะครับต้องการ ติดตามผลงานอื่นๆนะครับ หรือเนื้อหาอื่นๆของผมได้นะครับใน YouTube โดยพิมพ์ชื่อนะครับ Thanut Wongsaichue นะครับ ในช่องค้นหาแล้วก็นะครับซึ่งก็จะมี เนื้อหาอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องให้ท่านได้ติดตามชมนะครับ สำหรับคำถามนะครับ หรือข้อเสนอแนะคำติชมต่างๆนะครับ ยินดีรับผ่านช่องทางอีเมลนะครับ ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ